นี่เราเดินทางเข้ากรุงเทพกับรถสมบัติทัวร์ VIP เชียงรายกรุงเทพ 909-3 ม1ก
โอ้ เป็นอะไรครับ สนามที่งานพี่ลงที่ไหนครับ
ถ้าลงที่แถว มอเกษตรได้ไหมคะ
มอเกษตรปกติไม่ลงไม่ได้นะครับพี่ปกติจะจอดเป็นที่ใหญ่ๆครับเป็นฟิวเจอร์พวกนี้ครับ ลงรังสิตนะครับพี่ พี่ลงที่ไหน
หมอชิตครับ
โอเคบอร์ดที่7นะครับ
ครับผม
เข้าไปได้เลยครับ
ที่ชาร์จ USB อยู่ด้านข้างเบาะ มีผ้าห่มบริการ จอจะมีโปรแกรมหนัง เพลง โทรทัศน์ วิทยุ การเดินทาง เกม ดูหนังอะไรมั่ง ปุ่มเลือกไฟฟ้า ที่ปรับ ที่แบบคันโยก แผ่นรองนั่ง ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังตัวรถ จะมีอ่างล้างมือโถอื่น โถสุขภัณฑ์
พี่ใช้เป็น power bank ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่เข้าไงครับ
งาน
ใช้ก่อนได้ไหมครับ
เข้าอยู่
power bank อ๋อเข้าอยู่นะครับ
ครับ
อ๋อไม่ใช่พี่ขอโทษครับพี่ <laughs> ดูหน้าพี่ พี่ใช้ power bank ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวใช้ไปก่อนนะครับพี่ครับ น่าจะน่ารัก
อันนี้ <coughs> ในเวลาออกจากบขส.เชียงรายแห่งที่สอง
โอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาร้อนคงดวงตะวัน จะไม่มีวันเสื่อมคลาย สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขอต้อนรับสู่บริการของสมบัติทัวร์ซึ่งมีความยินดีที่จะนำท่านเดินทางจากจังหวัดเชียงรายสู่ปลายทางจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ 12 ชั่วโมง และสำหรับการเดินทางในเที่ยวนี้นะครับ บริษัทของเราได้คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกๆท่าน จึงได้จัดเตรียมพนักงานขับรถไว้สองท่าน กระผมขอแนะนำพนักงานประจำรถครับ พนักงานขับรถท่านที่หนึ่งนายสุภกิจศรีเครือดง พนักงานขับรถท่านที่สองนายวีรพงษ์เลิกสม และกระผมนายชนรินทร์แก้วจินดา ที่จะทำหน้าที่พนักงานต้อนรับในเที่ยวนี้ครับ กระผมขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการภายในรถให้ท่านทราบ เบาะที่นั่งของท่านสามารถปรับเอนนอนได้ โดยปุ่มคันโยกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือของท่านครับ จุดเสียบสาย USB นะครับ จะอยู่ทางระหว่างที่นั่งของตัวเบาะของท่าน ช่องปรับทิศทางความเย็นและที่เก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านบนเหนือศีรษะของท่าน ห้องน้ำและทางออกฉุกเฉินจะอยู่ทางด้านหลังของตัวรถครับ บริการสมบัติทัวร์เที่ยวนี้นะครับ จะจอดพักที่ร้านแม่สุรี จังหวัดพิษณุโลก เป็นเวลา 20 นาที เพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถและผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถครับ และเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกท่านเก็บของที่มีค่าไว้กับตัว และรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านและท่านผู้โดยสารท่านอื่น ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดรับประทานอาหารที่มีกลิ่น และงดใช้เสียงในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ และเพื่อความสะอาดนะครับ และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ กรุณากดชำระสิ่งสกปรกทุกครั้ง เมื่อท่านใช้ห้องน้ำด้านบนรถ โดยสายฉีดนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านครับ และหากท่านผู้โดยสารต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม กระผมพร้อมที่จะบริการท่านในตลอดการเดินทางนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
<coughs> บนรถมีกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัย สองตัว ด้านหน้าและอีกตัวหนึ่งด้านหลัง มีขนมข้าวโพดคอนซับฟาร์มแจก ขนมปังหนึ่งชิ้น แยมโรยหนึ่งชิ้น น้ำผลไม้ยูนีฟหนึ่งกล่อง น้ำเปล่าหนึ่งขวด และผ้าเย็นหนึ่งผืน
ขออภัยท่านผู้โดยสารทุกท่าน อีกสักครู่บริการสมบัติทัวร์ของท่าน จะนำท่านถึงจุดพักรับประทานอาหาร ที่ร้านแม่สุรี จังหวัดพิษณุโลก โดยเราจะจอดพักเป็นเวลา 20 นาที เพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถและผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถครับ ก่อนลุกจากที่นั่งกรุณาปรับเบาะที่นั่งของท่านให้อยู่ในระดับตรง เพื่อความสะดวกแก่บุคคลด้านหลัง บัตรโดยสารของท่านสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัย และเมื่อท่านเสร็จธุระของท่านแล้ว ขอเชิญขึ้นนั่งประจำที่นั่งของท่าน หมายเลขข้างรถ 909-3 ม1กไก่ หรือว่าท่านจะสะดวกดูหมายเลขด้านหน้ารถก็ได้นะครับ และขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่าน โปรดช่วยกันรักษาเวลาด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
รถก็จอดพักเป็นเวลา 20 นาที <coughs> ถึงแล้วครัวแม่สุรี พิษณุโลก
ครับร้านอาหารครับ
ได้ปากให้นะ
ห้องอาหารสำหรับรถ VIP
เออเดี๋ยวพอผู้โดยสารขึ้นมาแต่โวยโวยใหม่ กินต้องหมด
มีเบอร์พาต้องคุย ได้มาแล้ว ข้าวราดแกงสองอย่าง ขณะนี้หมดเวลาจอดรถ เดินทางสู่กรุงเทพมหานครกันต่อ เดินทางสู่กรุงเทพมหานครกันต่อ 6:13 ถึงฝั่งตรงข้ามหน้าวัดเสมียนนารี ขณะนี้รถกำลังเลี้ยวเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 2 ทางต่างระดับวิภาวดีเพื่อเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 2 6:15 ถึงหน้าศูนย์บริการนครชัยแอร์กำแพงเพชร 2
ขออภัยผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้บริการสมบัติทัวร์ของเรา ได้นำท่านเดินทางมาถึงจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพแล้วครับ อีกสักครู่เราจะจอดส่งท่านที่สถานีขนส่งหมอชิต2ก่อนลุกจากที่นั่งกรุณาปรับเบาะที่นั่งของท่านให้อยู่ในระดับตรง พร้อมทั้งสำรวจสัมภาระและสิ่งของมีค่าของท่านก่อนลงออกจากรถด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีสัมภาระฝากไว้ใต้ท้องรถ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง และพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเดินทางกับสมบัติทัวร์ของเรา หากท่านมีข้อเสนอแนะประการใด เรายินดีรับฟังความคิดเห็นของท่านเสมอ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางนี้นะครับ และการเดินทางครั้งต่อไปขอให้สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อเดินทางได้ต้อนรับท่านอีกครั้งด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่นั่งของท่าน จนกว่ารถจะจอดสนิทที่ชานชาลา ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ฝากทิ้งขยะไหมครับ ครับผม ฝากทิ้งขยะไหมครับ อ๋อ <laughs> หรือว่าขยะ <laughs> จะยัดใส่เลย ครับ
ขณะนี้บริการสมบัติทัวร์ได้พาท่านมาถึง หมอชิต2แล้ว ตอนนี้รถกำลังเข้าเทียบชานชาลา เพื่อจอดส่งผู้โดยสาร นี่เรามาถึงหมอชิตเวลา 6:20 น.ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาโดยตลอด อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Nakhon Pathom Station เพื่อไม่พลาดชมคลิปเส้นทางใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเส้นทางใหม่ๆต่อไป คลิปต่อไปเจอกันหัวหินเชียงใหม่สมบัติทัวร์
ครับดูของของตัวเองดีๆนะครับ เดี๋ยวลืมไว้นะครับ
อย่างนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหมอชิต2เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาโดยตลอด หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขอประทานอภัยด้วย